เที่ยงคืนนี้แล้วนะครับที่อัตราภาษีใหม่ของทรัมป์เนี่ยจะมีผลบังคับใช้กับทุกประเทศทั่วโลกครับหนึ่งสิงหาคมตามเวลาบ้านเรานี่แหละครับก็มีประเทศที่บรรลุข้อตกลงไปแล้วนะครับก็หลายประเทศอยู่หลายประเทศเนี่ยก็ยังคงรอการประกาศตัวเลขว่าจะเจอเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอีกหลายประเทศที่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าสหรัฐอเมริกาได้ครับเราจะมาดูกันครับว่าล่าสุดเลยนะครับประเทศไหนบ้างที่บรรลุข้อตกลงไปแล้วหรือว่าทรัมป์เนี่ยมีการประกาศอัตราภาษีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดนกันไปเท่าไหร่บ้างครับมาเริ่มกันที่ประเทศแรกกันครับอินเดียนะครับนี่คือประเทศที่ประชากรเนี่ยมากที่สุดในโลกณปัจจุบันนั่นเองครับอินเดียโดนเท่าไหร่ครับอินเดียเนี่ยถูกโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตั้งภาษีศุลกากรขาเข้าอัตราใหม่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยทรัมป์เนี่ยระบุนะครับว่าแม้อินเดียเนี่ยจะถือเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐอเมริกาแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับไม่กี่ปีที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยมีการค้าขายกับอีกฝ่ายเนี่ยหรือว่าอินเดียเนี่ยน้อยมากๆเนื่องจากอินเดียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกำแพงภาษีที่เขามองแล้วมันสูงเกินไปนั่นเองแล้วก็อาจจะถึงขั้นสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้เลยทีเดียวครับแถมอินเดียนะครับเขาบอกว่ายังมีมาตรการกีดกันทางการค้าที่อาจจะไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยแต่ก็เป็นอัตราการกีดกันการค้าที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วก็ทรัมป์เนี่ยบอกนะครับน่ารังเกียจที่สุดครับยิ่งไปกว่านั้นแล้วในอินเดียเนี่ยยังซื้อยุทโธปกรณ์ทางทหารส่วนใหญ่เนี่ยมาจากรัสเซียครับเป็นผู้ที่ซื้อพลังงานรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียด้วยในระดับเดียวกับจีนเลยทีเดียวครับซึ่งนานาชาติเนี่ยพยายามกดดันให้รัสเซียเนี่ยหยุดการลุกรานยูเครนนะครับแต่ว่าอินเดียเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่ไปสนับสนุนให้รัสเซียเนี่ยมีเงินทุนพอในการทำสงครามลุกรานยูเครนต่อไปนั่นเองครับและตัวเลขภาษีที่อินเดียโดนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นี้ครับเพราะทรัมป์เนี่ยระบุนะครับว่าอินเดียส่งสินค้ามาขายที่สหรัฐโดนภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมจะบวกค่าปรับไปด้วยครับถามว่าค่าปรับเท่าไหร่ตัวเลขตรงนี้เนี่ยทรัมป์ยังไม่ได้บอกนะครับว่าค่าปรับเนี่ยจะเป็นแบบ fix ไหมว่าโดนเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นประเภทของสินค้าที่ส่งไปเนี่ยจะมีค่าปรับต่างกันอันนี้ก็ต้องรอดูครับส่วนประเทศต่อมานะครับโดนอ่วมไม่แพ้กันทีเดียวครับบราซิลครับโดนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทรัมป์เนี่ยบอกว่าเป็นผลมาจากการที่ทรัมป์เนี่ยต้องการลงโทษจากการที่บราซิลเนี่ยใช้มาตรการล่าแม่มดครับต่ออดีตประธานาธิบดีโบโซนารูนั่นเองครับซึ่งเป็นอดีตผู้นำของบราซิลเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในพันธมิตรทางการเมืองคนสำคัญของทรัมป์เลยทีเดียวครับโดยเนื้อหาในคำสั่งฝ่ายบริหารนะครับระบุประเด็นนี้ครับว่าการดำเนินคดีโดยมีแรงจูงใจทางการเมืองการข่มขู่คุกคามการเซ็นเซอร์และการฟ้องร้องโบโซนารูเนี่ยแล้วก็ผู้สนับสนุนอีกนับพันคนถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงที่บ่อนทำลายหลักนิติธรรมในบราซิลนั่นเองครับถัดมานะครับเพื่อนบ้านของเรานะครับในเอเชียนั่นเองครับเกาหลีใต้ครับที่สุดแล้วก็สามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากับสหรัฐได้เป็นที่เรียบร้อยครับโดยเกาหลีใต้เนี่ยจะเผชิญภาษีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะเทียบเท่ากับกลุ่มสหภาพยุโรปที่ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนั่นเองครับซึ่งการบรรลุข้อตกลงนี้ของเกาหลีใต้ถามว่าสหรัฐได้อะไรครับแน่นอนครับแลกกับการที่เกาหลีใต้เนี่ยจะเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมในสหรัฐอเมริกามูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นไทยก็ประมาณ สิบเอ็ จ็ดจุดสี่ห้า ล้านล้านบาทครับแล้วก็จะมีการเพิ่มการนำเข้าก๊าซธรรมชาติหรือว่า แอล เอ็น จี เนี่ยแล้วก็ผลิตภัณฑ์พลังงานของสหรัฐเพิ่มขึ้นคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ สี่จุดเก้าหนึ่ง ล้านล้านบาทภายในระยะเวลา สาม ปีครึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปครับนอกจากนี้นะครับเกาหลีใต้เนี่ยยังจะมีการไปลงทุนเพิ่มเติมในสหรัฐอีกนะครับซึ่งทรัมป์เนี่ยกล่าวว่าจะมีการประกาศภายในระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์นี้ครับว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะเข้าไปลงทุนอะไรเพิ่มในสหรัฐอเมริกาเพื่อแลกกับอัตราภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นั่นเองครับส่วนไทยของเรานะครับถามว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากับสหรัฐได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทรัมป์ประกาศว่าไทยเนี่ยจะต้องเสียภาษีอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเลยครับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาออกมาประกาศเองนะครับว่าสหรัฐเนี่ยบรรลุข้อตกลงการค้ากับไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบรรลุพร้อมกับกัมพูชาเพื่อนบ้านของเราที่กำลังมีปัญหากันอยู่นี่แหละครับโดยคาดว่านะครับตัวเลขเนี่ยจะมีการประกาศวันนี้นะครับว่าภาษีที่จะเก็บใหม่เนี่ยไทยเราจะโดนเท่าไหร่ซึ่งก็มีการคาดการณ์เบื้องต้นครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะพอๆกับเพื่อนบ้านของเราที่บรรลุข้อตกลงไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเวียดนามกับอินโดนีเซียนั่นเองครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยสหรัฐจะประกาศไหมว่าไทยเราเนี่ยจะโดนภาษีเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีผลเที่ยงคืนนี้แล้วครับ
ดูบอลสดครบทุกความมันลูกค้า เอ ไอ เอส เดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท รายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กดดอกจัน แปดเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่ง แล้วโทรออก จัดเต็มพรีเมียร์ลีก เอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพและบอลดังอีกเพียบ Only on Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป